ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ if clause นะครับ if clause if clause นะครับก็คือหรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า conditional sentence นั่นเองนะครับ ก็คือประโยคที่ใช้บอกว่าถ้ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีอีกสิ่งเกิดขึ้นตามนะครับ หรือเราเรียกสั้นๆว่าประโยคเงื่อนไขนั่นเองนะครับ ในประโยคของ if clause เนี่ยเราจะใช้คู่กับประโยค main clause นะครับ ประโยค main clause ประโยค if clause นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 นะครับ 4 type นะครับเรามาดูนะครับ 4 type เขาเรียกว่ายังไงนะครับ4 type ก็จะตามนี้นะครับ type ที่ 1 นะครับtype เริ่มจาก type 0นะครับ เริ่มจาก type 0 type 0 หรือว่า zero conditional sentence นะครับ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า if clause type 0 นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น type 1 นะครับ ก็คือ first conditional sentence นะครับ หรือ type 1 นั่นเองนะครับ ต่อไป type 2 นะครับ second conditional sentence หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า type 2 นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ type 3 นั่นเองนะครับ third conditional sentence นะครับ ก็คือ if clause type 3 นั่นเองนะครับ ในประโยค if clause นะครับเราสามารถสลับประโยคนะครับ สลับที่กันได้ระหว่าง if clause กับ main clause นะครับ โดยในการสลับที่เนี่ยเราจะใช้เครื่องหมายคอมมานะครับ เราจะดูที่เครื่องหมายคอมมานะครับ เรามาดูตัวอย่างของการสลับที่กันนะครับ อย่างเช่นประโยคแรกนะครับ ประโยคแรกคือประโยคที่ใช้ฝั่ง if clause ขึ้นก่อนนะครับ ก็คือเราจะมีคำว่า if นะครับ if ขึ้นต้นประโยคนะครับ พอจบประโยค if clause จะตามด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ ก็คือจะมีเครื่องหมายคอมมาคั่น หลังจากเครื่องหมายคอมมานะครับ ก็คือตั้งแต่คำว่า I เป็นต้นไปเนี่ย หลังจากเครื่องหมายคอมมาจะเป็นประโยค main clause นะครับ อันนี้คือประโยค if clause ขึ้นก่อนนะครับ ส่วนอีกประโยคนึงนะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ ประโยคนี้ความหมายเดียวกัน ก็คือเราจะสลับที่กันโดยการเอาประโยค main clause ขึ้นต้นประโยคนะครับ แล้วก็จะตามด้วยประโยค if clause ก็คือเริ่มจากคำว่า if นะครับ เริ่มจากคำว่า if หลังคำว่า if เป็นต้นไปนะครับ ก็คือประโยค if clause ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูความหมายที่บอกว่าความหมายเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า if you love me I will love you ถ้าคุณรักฉัน ฉันก็จะรักคุณ อันนี้คือประโยค if clause นะครับ ฝั่ง if ขึ้นก่อนนะครับ ทีนี้มาดูอีกประโยคนึงก็คือประโยคฝั่ง main clause ขึ้นก่อนนะครับ I will love you if you love me ฉันจะรักคุณ ถ้าคุณรักฉัน เห็นไหมครับ ความหมายเหมือนกันเลยนะครับ เราแค่สลับที่กันเฉยๆนะครับ ถ้าคุณรักฉัน ฉันจะรักคุณ ถ้าฉันจะรักคุณ ถ้าคุณรักฉัน ความหมายเหมือนกันนะครับ อันนี้คือประโยค if clause กับ main clause นะครับ ที่เราสามารถวางสลับตำแหน่งกันได้นะครับ จะเอา if clause หรือว่า main clause ขึ้นก่อนก็ได้นะครับ If clause อย่างที่บอกไปว่ามีอยู่ทั้งหมด 4 type นะครับ 4 type ก็คือเริ่มตั้งแต่ type 0 มาจนถึง type 3 นะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ type 0 ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นหลักการจำนะครับ หลักการจำที่เอามาให้ดูนะครับ If clause type 0 นะครับ type 0 เนี่ย หรือว่า zero conditional sentence นะครับ conditional sentence การนำไปใช้เราจะนำ type 0 ไปใช้กับที่เป็นข้อเท็จจริงทั่วไปนะครับ ข้อเท็จจริงทั่วไป ก็ tense ที่เราใช้ก็จะเป็น present simple นะครับ present simple ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่ง if clause แล้วก็ฝั่ง main clause นะครับ หลักการจำนะครับ หลักการจำของ type 0 นะครับ ก็คือ present คู่ present นะครับ present คู่ present present ก็คือ present simple นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือโครงสร้างของ present simple เนี่ย ก็จะเป็นประธานนะฮะหรือว่า subject นะครับ จะตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะครับ verb คือคำกริยานั่นเองนะครับ ประธานตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะครับ ฝั่ง main clause ก็เหมือนกันนะครับ present ก็จะเป็นประธานตามด้วย verb ช่องที่ 1 เหมือนกันนะครับ ต่อมา เป็น type 2นะครับเป็น type 1นะครับโทษทีเป็น type 1นะครับ type 1หลักการนำไปใช้นะครับ การนำไปใช้ก็จะนำไปใช้กับ <coughs> เหตุการณ์ที่คาดว่าจะเป็นจริงได้นะครับ หรือว่ามีความเป็นไปได้สูงนั่นเองนะครับ tense ที่ใช้นะครับฝั่ง if clause ฝั่ง if clause ก็จะเป็น present นะครับ เหมือนกันเหมือนกับ type 0เลยนะครับ ฝั่ง if clause จะเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่ง main clause นะครับ <coughs> จะเป็นมีคำว่า will เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือหลักการจำของมันก็คือ present คู่กับ will นะครับ present คู่กับ will ฝั่ง will นี้ก็จะมีประธานนะครับในประโยคนะครับ ก็จะมีประธานตามด้วย will นะครับ จะตามด้วย will แล้วก็จะตามด้วย verb ช่องที่ 1 เหมือนกันนะครับ จะต่างกันตรงที่มีคำว่า will เพิ่มเข้ามานะครับ ระหว่าง type 0 กับ type 1 นะครับ present คู่กับ will ใน type ที่ 1 นะครับ ต่อไปนะครับเป็น type 2นะครับ type 2เริ่มต่างขึ้นมาแล้วนะครับ type 2การนำไปใช้กับ type ที่2นะครับนำไปใช้กับเหตุการณ์ที่มันเพ้อฝันนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันไม่เป็นจริงนั่นเองนะครับ Tense ที่เขาใช้นะครับจะเป็น past นะครับจะเป็น past past ในที่นี้คือ past simple นะครับเป็น past simple โครงสร้างของ past simple ก็จะคือประธานตามด้วย verb ช่องที่ 2 นะครับเป็นคำกริยาช่องที่ 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่ง main clause นะครับจะมีคำว่า would เพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มเข้ามา ก็คือประธานในประโยคนะครับในประโยคก็จะมีประธานตามด้วย would แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะครับ หลักการจำของมันก็คือ if past คู่กับ would นะครับ if past คู่กับ would อันนี้คือ type 2นะครับนำไปใช้กับเหตุการณ์ที่มันเพ้อฝันนะครับหรือว่าไม่เป็นจริงนั่นเองนะครับ สุดท้าย if clause type ที่ 3 นะครับ หรือว่า third conditional sentence นะครับ if clause type 3 if clause type 3 เนี่ยเราจะนำไปใช้กับเหตุการณ์ที่มันตรงข้ามกับความจริงณตอนนั้นนะครับ หรือว่าลำพึงลำพันเสียดายภายหลังณตอนนี้นั่นเองนะครับ tense ที่เขาใช้ก็จะเป็น past perfect นะครับ past perfect past perfect โครงสร้างของมันก็คือประธาน ตามด้วย had นะครับ ตามด้วย had แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นั่นเองนะครับ past perfect past perfect ฝั่ง main clause นะครับ ฝั่ง main clause จะเป็น would have นะครับ จะมีคำว่า would have อยู่ในประโยคนั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นั่นเองนะครับ หลักการจำของมันก็คือ past perfect would have three นะครับ would have three อันนี้คือหลักการจำตั้งแต่ type 0นะครับ จนถึง type 3 เรามาลองเริ่มตั้งแต่ type 0ดูนะครับ หลักการจำเราจำแบบนี้แล้วกันนะครับ เพื่อมันจะง่ายต่อการทำข้อสอบนะครับ หลักการจำคือ present คู่ present present คู่กับ will if past คู่กับ would past perfect would have three ในวงเล็บคู่กับคือไม่ต้องพูดนะครับ อันนี้คือไม่ต้องพูดนะครับ present คู่ present present คู่กับ will if past คู่กับ would past perfect would have three นะครับ อันนี้คือหลักการจำของมันนะครับ ทีนี้เราลองมาดูประโยคกันนะครับ ประโยคกันว่ามันตรงกับ type ไหนนะครับ มาดูข้อที่ 1 นะครับ อันนี้ตัวอย่างประโยคนะครับ เป็นแบบฝึกหัดตัวอย่างแบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ เขาให้ฝั่ง if นะครับ ฝั่ง if ก็คือเอาฝั่ง if ขึ้นต้นประโยคนั่นเองนะครับ จะมีคำว่า if อยู่ต้นประโยคเลยนะครับ If I were you แล้วก็พอสิ้นสุดประโยค if ปุ๊บ จะมีคอมมานะครับ สังเกตจะเห็นคอมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหลังจากคอมมาเนี่ยจะเป็นประโยคของ main clause ทั้งหมดเลยนะครับ If I were you I dot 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 harder.
ประโยค if นะครับเขาให้ฝั่ง if มาเต็มนะประโยคนี้ความหมายว่าถ้าฉันเป็นคุณนะครับถ้าฉันเป็นคุณ ถ้าฉันเป็นคุณนะครับ ฝั่ง if ดูโครงสร้างนะครับว่าเขาให้โครงสร้างอะไรมานะครับ ก็จะมีประธานประธานในประโยคนี้คือคำว่า I นะครับคำว่า I ประธาน ตามด้วยคำว่า were were เป็นคำกริยานะครับ ทีนี้ were เป็นคำกริยาช่องไหนนะครับ were เป็นคำกริยาช่องที่2นะครับ เป็น verb ช่องที่2นะครับแสดงว่าโครงสร้างประโยคนี้ก็คือประธานตามด้วย verb ช่องที่2นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับฝั่ง if ที่เขาให้มาเต็มเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปต่อฝั่ง main clause นะครับ ทีนี้มาดูว่าที่เราทำหลักการจำไปนะครับ หลักการจำเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้นะครับ ประธานตามด้วย verb ช่องที่2นะครับ ซึ่งมันตรงกับ type ที่2นะครับ ซึ่งมันตรงกับ type 2 ก็คือ if past คู่กับ would นะครับ if past คู่กับ would เพราะว่า if past ก็คือประธานตามด้วย verb ช่องที่ 2 นั่นเองนะครับ if past คู่กับ would ทีนี้เราก็มาดูข้อสอบนะครับที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ เราได้ฝั่ง if มาแล้วก็คือ if past คู่กับ would ตรงนี้มันจะต้องเป็นคู่กับ would ก็คือประธาน ประธานก็ให้ I มาแล้วนะครับ ประธานก็ให้ I มาแล้ว คือคำว่า I นะครับ ประธานตามด้วย would นะครับ ตามด้วย would แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่1นะครับ แสดงว่าประโยคนี้เราต้องหาคำว่า would แล้วก็ verb ช่องที่1นะครับ ข้อที่เราตัดทิ้งไปก่อนเลยก็คือข้อที่1ข้อ A นะครับ ข้อ A มันมีคำว่า will นะครับ แสดงว่าไม่ใช่แล้วก็ตัดทิ้งไปนะครับ ข้อไหนอีกเป็นข้อ D นะครับ ข้อ D ก็คือไม่มีคำว่า would เลยนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งไปนะครับ ทีนี้ก็จะเหลืออยู่ 2 ข้อก็คือข้อ B กับข้อ C นะครับ ข้อ B มีคำว่า would เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ข้อ C ก็มีคำว่า would นะครับ ทีนี้ ข้อ A ข้อ B กับข้อ C นะครับ เรามาดูโครงสร้างของมัน ประธานตามด้วย would แล้วก็ verb ช่องที่1นะครับ ประธานมีแล้วแล้วก็ would นะครับ study แปลว่าเรียนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น verb ช่องที่1นะครับ verb ช่องที่1ซึ่งมันตรงกันนะครับ เราเก็บไว้ก่อน มาดูข้อ C ก่อนว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ มีคำว่า would แล้วก็มีคำว่า have มีคำว่า would แล้วก็มีคำว่า have แล้วก็คำว่า study นะครับ study เนี่ยเป็นอดีตนะครับก็เติม ed เข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อ C มันมีคำว่า have ซึ่งมันตรงกับ type ที่ 3 เลยนะครับ ก็คือ would have มีคำว่า have กับ would นะครับ แสดงว่าข้อ C เนี่ยเป็น type 3 ข้อ 1 เนี่ยที่เราทำเนี่ยมันเป็นของ if past คู่กับ would นะครับ เป็นตรงกับ type ที่2นะครับ type 2 ก็คือ If past คู่กับ would แสดงว่าข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่ตรงเลยก็คือข้อ B นะครับ ฉะนั้นข้อ 1 นี้ตอบข้อ B นั่นเองนะครับ ข้อ B นี้ถูกต้องนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกสักหนึ่งข้อแล้วกันนะครับ อีกสักหนึ่งข้อ ประโยคข้อ2นะครับ ประโยคนี้เขาให้ฝั่ง main clause ขึ้นต้นประโยคนะครับ ก็คือไม่มีคำว่า if ขึ้นต้นประโยคนะครับ แล้วก็มองไม่เห็นคอมมาเลยนะครับ ไม่มีคอมมา อย่างที่บอกไปนะครับ ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าประโยค 2 ประโยคนี้สามารถสลับกันได้ว่าจะเอา if ประโยค if หรือว่าประโยค main clause ขึ้นก่อนก็ได้นะครับ ประโยคนี้เขาเอาประโยค main clause ขึ้นก่อนนะครับ You would have สักครู่นะครับ You would have been happy ถึงคำว่า happy นะครับ ทีนี้มาดูต่อไปจะเป็นคำว่า if ซึ่งประโยคต่อจากประโยค if ก็คือฝั่ง if clause ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากคำว่า if เนี่ยก็คือประโยค if clause ทั้งหมดเลยนะครับ ประโยค if clause ทั้งหมดเลย If you dot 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 to the party last night ประโยคนี้นะครับเขาให้ฝั่ง main clause มาเต็ม ฝั่ง main clause keyword ของฝั่ง main clause จะอยู่ที่คำว่า would have นะครับ would have เมื่อเราเห็นคำว่า would have เราก็มาดูหลักการจำที่เราเพิ่งทำไปนะครับ หลักการจำฝั่ง main clause เราจะดูฝั่งนี้นะครับ เราจะดูฝั่งขวานะครับ ดูฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่ง if clause นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นฝั่ง main clause นะครับ เมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้มีคำว่า would have นะครับ เราก็มาดูฝั่ง main clause main clause มี would have อยู่ type เดียวก็คือ type 3 นะครับ would have แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ type 3 มันตรงไหมนะครับ would have been มันตรงกันนะครับ ประธานตามด้วย would แล้วก็ตามด้วย have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 คือคำว่า been นั่นเองนะครับ แสดงว่าประโยคฝั่ง if clause จะต้องเป็น past perfect นะครับ past perfect โครงสร้างมันก็คือประธานตามด้วย had แล้วก็ verb ช่องที่ 3 นะครับ มาดูประโยค choice ไหนที่มันตรงนะครับ หรือมันไม่ตรงแล้วก็ตัดทิ้งไปนะครับ มันก็มีอยู่ข้อเดียวก็คือข้อ C นะครับ ข้อ C อย่างเดียวเลยนะครับ ประธานคือ you นะครับ ตามด้วย had แล้วก็ verb ช่องที่ 3 come ในที่นี้ไม่ใช่ verb ช่องที่ 1 นะครับ เป็น verb ช่องที่ 3 นะครับ ก็คือ come came come นะครับ อันนี้เป็น verb 3 นะครับ แล้วก็ตรงกันเลยนะครับ สรุปข้อ 2 ตอบข้อ C นะครับ เป็นข้อ C ที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็คือ if clause นะครับ ประโยคเงื่อนไขนะครับ ว่าถ้ามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เหตุการณ์หนึ่งจะตามมานะครับ ประโยคฝั่ง if ประโยคฝั่ง if จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ฝั่ง main clause จะเป็นผลลัพธ์นะครับ ก็เอาไว้เจอกันอีก คลิปต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนทำความรู้กับเรื่องอะไรนะครับ แล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ